สวัสดีครับกับผมนายเริ่มชัยโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงอบตม่วงมีสองท้องถิ่นก็เหมือนลักษณะไข่ไข่แดงจะเป็นเทศบาลจะมีพื้นที่คาบเกี่ยวห้าหมู่บ้านพื้นที่เต็มตำบลทั้งหมดมีหกหมู่บ้านรวมทั้งหมดสิบเอ็ดหมู่บ้านสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญขององค์การบริหารส่วนตำบลม่วงนี่ก็มีสามที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานเป็นสถานที่ส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรชาวบ้านจานได้มาประกอบอาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอผ้าไหมนะครับแล้วก็มี วัดป่าดงหวายซึ่งมีพระเกจิชื่อดังคือหลวงปู่แฟบที่พี่น้องชาวตำบลม่วงให้การเคารพนับถือแล้วก็มีที่หนึ่งก็คือวัดสวนป่ารักน้ำของท่านมหาอาจ นโยบายทั่วไปก็ตามกรอบหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลก็เน้นโครงสร้างพื้นฐานและก็ส่งเสริมอาชีพอยากให้ราษฎรมีความสุขและก็บริการประชาชนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยมากเพียงหนึ่งประธานกลุ่มทอผ้าไหมของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านจาน ความเป็นมาของกลุ่มทอผ้าไหมคือแรกๆเฮาเป็นหมู่บ้านยากจน ละกะต้องไปตัดฟืนต้มเกลือพระพันปีหลวงเลยเล็งเห็นว่าพวกเฮาเป็นหมู่บ้านยากจนบ่มีอาชีพเสริมเพิ่นก็เลยมีพระราชสวนีตั้งกลุ่มทอผ้าขึ้นมาค่ะ เป็นโครงการศิลปาชีพตอนแรกก็อบรมกันหลายกลุ่มก็ให้แม่บ้านมาฝึกอบรมเพิ่นก็ให้ครูมาสอนให้ค่ะกะพอเฮาทอเป็นแล้วเพิ่นก็ส่งรับซื้อให้ค่ะทอแล้วตอนนี้ทอได้ก็ส่งทั้งสวนจิตรลดาค่ะ ได้รับการอุดหนุนจากทางอบต.ม่วงก็คือเพิ่นซอยหาอาจารย์สอนเทคนิคในการย้อมในการเฮ็ดลายผ้าเสริมศักยภาพผ้าของเฮาให้ดีขึ้นเพิ่นมีการจัดอบรมตะกะเชิญอาจารย์ที่มีความรู้หลายๆมาซอยอบรมให้ความรู้กับเฮาก็เฮ็ดให้ลายผ้าเฮาแปลกใหม่แล้วก็ขายได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าอยากได้ผ้าไหมที่มีคุณภาพดีราคาจับต้องได้และเส้นไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชิญได้ที่กลุ่มทอผ้าไหมบ้านจานหรือติดต่อที่อบต.ม่วงก็ได้ค่ะ
ครับเอกวิทย์มิ่งใจดีครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับเดิมทีนะครับคือราษฎรในเขตตำบลม่วงนะครับก็บริโภคหนูเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็เลยมีสมาชิกอบตนะครับเอาหนูมาเลี้ยงที่บ้านนะครับซึ่งก็ไปดูนะครับแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็เลยไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้ทดลองเลี้ยงเองที่บ้านนะครับเลี้ยงอยู่ประมาณสองปีนะครับก็มีผลผลิตขึ้นมาก็เลยได้มาจัดอบรมให้กับราษฎรในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงครับครับหลังจากมีการฝึกอบรมก็จะมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงหนูขึ้นมานะครับซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็เลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เลี้ยงเพื่อจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และหนูเนื้อครับ ครับสำหรับการเลี้ยงหนูนะครับก็เราจะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับในท่อนะครับเป็นท่อวงกลมขนาด สี่สิบคูณแปดสิบ นะครับจำนวนสองท่อวางซ้อนกันนะครับสำหรับการเลี้ยงก็จะเป็นการผสมหนึ่งต่อสองนะครับคือตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวนะครับส่วนการให้น้ำก็จะเป็นการให้น้ำแบบขวดนะครับท่อหนึ่งมีสองขวดนะครับก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ห้า วันอาหารก็จะเป็นหัวอาหารนะใช้หัวอาหารหมูนะครับแล้วก็จะเป็นหญ้าเนเปียหญ้าหวานนะครับแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ กลุ่มเป้าหมายที่เราจะจำหน่ายหนูเนื้อนะครับก็จะเป็นคนอีสานนะครับคนในหมู่บ้านที่บริโภคหนูเนื้อเป็นอาหารอยู่แล้วนะครับซึ่งท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ศูนย์เรียนรู้หนูพุกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด เจ็ด หรือ ทางเพจ ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงหนูพุกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงครับ
ครับสำหรับโครงการ U ทู T เนี่ยเป็นโครงการที่ที่ดีมากครับซึ่งซึ่งทางรัฐบาลได้ประสานกับสถาบันทางวิชาการ โดยเฉพาะมหาลัยในพื้นที่ได้ลงมาส่งเสริมอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองอย่างนี้ครับก็ถือว่าประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์มากนะครับโดยเฉพาะการส่งเสริมอาชีพอย่างตำบลม่วงนี่จุดเด่นก็คือการเลี้ยงหนูแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ